สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆมาคุยกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ ก็จะคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับร้านข้าวที่เปิดใหม่เนาะ วันนี้พอดีได้ไปทานอาหารแล้วก็เลยสนใจว่า วันนี้ร้านเปิดวันแรก ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเอา เวลาวันเวลาที่ร้านเปิดเนี่ยมาตั้งเป็นดวงชะตาจะมีลักษณะดวงชะตายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับดวงชะตาของร้านนี้นะครับ ก็คือเปิดวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็จะได้รูปชะตาดังนี้นะครับ ภพตนุมีเจ้าเรือนเป็นดาวราหู ลักษณะ ภาพรวมๆของร้านนะครับ ก็คือจะเป็นร้านที่ มีเป้าหมายที่ชัดที่ชัดเจน แล้วก็ทำในสิ่งที่ชัดเจนนะครับ ก็คืออยากทำอะไรก็จะทำสิ่งนั้นอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจนะครับ ต่อไป กระดุมพระการเงินก็จะมีพฤหัสเป็นเจ้าเรือนนะครับ มีตำแหน่งเป็นเกษตร ก็คือจะมีการเงินที่ดีมั่นคง ประมาณว่าทุนหนา ต่อไปภพสาชะก็คือเรื่องของ สังคมที่เกี่ยวข้องกับสังคม เป็นที่รู้จักของสังคม ก็จะมีดาวอังคาร เป็นเจ้าเรือนนะครับ มีตำแหน่งเป็นประแล้วก็ราชาโชค ก็คือ ในเรื่องของสังคมเนี่ย ถ้าเขาพรีเซนต์ตัวเองหรือนำเสนอตัวเองนะครับ แค่นิดหน่อยก็จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ ต่อไปภพพันธุ พันธุ สามารถหมายถึงตัวของร้านสถานที่ตั้งของร้าน มีเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์ มีตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ แสดงว่า สถานที่เช่าหรือตัวเจ้าเรือนที่ตั้งเนี่ย สถานที่ตั้งของร้านเนี่ย มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาก็สูงเช่นกัน ต่อไปภพปุตตะ ภพปุตตะมีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน มีตำแหน่งเป็นประนะครับ ปุตตะจะหมายถึงลูกน้องหรือบริวารคนในร้านก็ได้นะครับ ก็แปลว่า ตัวบริวารหรือลูกน้องในร้านเนี่ย มักจะอยู่ไม่ค่อยทน มีการเปลี่ยนแปลงเข้าออกอยู่บ่อยๆ ต่อไปภพอริมีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนนะครับ ภพอริดาวจันทร์ ก็จะมีดาวจันทร์ไปตกภพปุตตะ ก็จะไปย้ำความหมายของเรื่องปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องที่มักจะมีบ่อยๆ เป็นปัญหาจุกจิกของคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ต่อไปภพปัตตนิ ภพปัตตนิคือหุ้นส่วนของร้านหรือเจ้าของร้านคนที่เกี่ยวพันกับร้านนะครับ เป็นดาวอาทิตย์ การพัฒนาผลักดันของร้าน ก็จะเป็นไปแบบเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไม่เร่งรีบ อยู่แบบเย็นๆเรื่อยๆนะครับ ภพมรณะ ปัญหาหรือความเสียหาย ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธ มีตำแหน่งเป็นประ ความเสียหายอีกหนึ่งเรือนก็คือปุตตะ ก็จะเกี่ยวกับลูกน้อง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับของร้านนี้ ต่อไปภพสุภะ สุภะอาจจะหมายถึงลูกค้าที่มีอุปการะคุณ คนที่มาอุดหนุน หรือคนที่คอยช่วยเหลือร้านนะครับ ก็มีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน มีตำแหน่งเป็นมหาจักร ก็ถือว่ามีตำแหน่งที่ดีนะครับ ทำสู้เหนื่อย แต่ก็ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ ต่อไปภพกัมมะ ภพกัมมะก็คืองานที่ต้องทำหรือหน้างานที่ต้องทำในร้านนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นดาว มีดาวอังคารเป็นเกษตรเจ้าเรือน มีตำแหน่งเป็นประและราชาโชคนะครับ งานในร้านก็จะเป็นงานที่ทำน้อยๆไม่หนักมากนะครับ แต่ผลตอบแทนถือว่าดี ต่อไปภพลาภะนะครับ ก็มีเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัส มีตำแหน่งเป็นเกษตร ลาภะนอกจากโชคลาภสิ่งที่ได้มาแล้วเนี่ยยังหมายถึง สิ่งที่ตั้งหวัง สิ่งที่คาดหวัง เป้าหมายที่ตั้งไว้ สิ่งเหล่านี้ก็จะสำเร็จ เพราะว่ามีเจ้าเรือนเป็นเกษตร สามารถทำสิ่งนั้นได้ โชคลาภก็ดี การงานการเงินก็ดี สิ่งที่ตั้งหวังไว้จะดี และสุดท้ายนะครับคือภพวินาศ วินาศก็คืออุปสรรคปัญหาความสูญเสีย มีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนนะครับ ก็จะบอกได้ว่า สภาวะแวดล้อมของร้านเนี้ย มักจะมีปัญหา อุปสรรคที่ต้องต่อสู้ที่ต้องแก้ไข และอุปสรรคการต่อสู้การแก้ไขอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่รู้แค่คนในร้าน จะไม่มีการแพร่งพรายหรือตีโพยตีพาย อย่างสมมุติพนักงานในร้านมีปัญหากับลูกค้า พนักงานก็จะต้องอดทนยิ้มแล้วก็รับ ในสิ่งที่ลูกค้าติติงโดยไม่ตอบโต้ นั่นก็คือความอดทน ของดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศนะครับ โดยสรุปรวม ชะตานี้มีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ ก็มีการเงิน การเงินที่ดี ทั้งการเงินแล้วก็ลาภนะครับ ลาภ ลาภลอยอะไรพวกนี้สิ่งที่ได้ได้รับง่ายๆ ถือว่าดีดีมากนะครับ เรื่องของสังคมชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก รวมถึง การงานที่ทำ ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ทำน้อยแต่รายได้ค่อนข้างเยอะ ต่อไปที่น่าสนใจก็คือปัญหาที่ร้านมักพบนะครับ สิ่งที่จะเกิดกับร้านนี้ก็จะมีเรื่องเดียวนะครับที่หนักๆแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คือการเปลี่ยนแปลงลูกน้องลูกจ้างภายในร้านนะครับ สำหรับดวงนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับใครที่